ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ มาพ้อบ้านโก้บ้านงามอีกแล้วครับ ปลูกเด่นเป็นสง่า งามหลายอีกหลังหนึ่งล่ะครับ อันนี้เพิ่นขึ้นบ้านใหม่แล้วแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเป็นสร้างเองเนาะครับเนาะ เป็นผู้รับเหมาเอง ครับนี่ก็ทางด้านข้างเนาะครับเนาะ ด้านข้างๆของบ้านเนาะครับเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ พื้นที่ก็ถมสูง หน้าบ้านก็กว้างขวาง ยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับ บ้านเพิ่นก็ต่อเติมสร้างดัดแปลงให้สวยงามขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ ครับพ่อเจ้าของบ้านมันพอดีสิไปขอสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับผม
อยากสอบถามว่าบ้านหลังนี้ สร้างเบิดหลายปานใดครับ
ประมาณล้านสองครับผม
ล้านสองเนาะครับเนาะ
ครับผม
จักห้องนอนครับ
สี่ห้องนอนสองห้องน้ำครับแล้วก็
โอ้ หลังใหญ่เนาะครับเนาะ
แล้วก็มีห้องเก็บของห้องจอดรถมอไซค์
ครับ
ที่จอดรถยนต์แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกอีกห้องหนึ่งครับ
รถยนต์ โอ้เป็นเป็นสามห้องน้ำเนาะครับเนาะ
ครับผม
ในเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
อ่าเนื้อที่พื้นที่บ้านนี่สองงานสี่ตารางวาครับผม
โอ้กว้างขวางเนาะครับเนาะ
สองร้อยสี่ตารางวาแต่ว่าเฮ็ดตัวบ้านนี่ประมาณ
ครับครับ
ร้อยหกสิบ ร้อย ประมาณร้อยแปดสิบ
โอ้เกือบ
ตารางเมตรครับ
โอ้ตารางเมตรเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับห้องแต่ละห้องนี่กว้างประมาณเท่าไหร่ห้องนอน
อ่าสี่คูณสี่ครับ
โอ้กว้างกว้างหลาย บ้านหลังนี้หลังใหญ่หลายเนาะครับเนาะ ครับก็บ่รบกวนท่านเจ้าของบ้านเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
ทางในก็บ่ไปรบกวนเพิ่นดอก
ครับผม
<laughs> ก็ขอเอ่อถ่ายแต่รูปทรงข้างนอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าข้างในก็ผู้ใดสนใจ แบบบ้านหลังนี้ก็ให้ไปจัดแต่งเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณหลาย